ให้พ่อน้องมาดา เอาเป่าลูกใหญ่ๆเด้อ เป่าลูกใหญ่ๆจะเป่าลูกโป่งให้พ่อหนึ่งลูก เป่าอีกเป่าอีกเป่าลูกใหญ่ๆเด้อ เป่าอีกโอ้ โอ้ย โอ้ยขี้เดียดโอ้ยโอ้ยโอ้ย ขี้มูกด้วยนะไปหาฝามาเสร็จแม่โอ้ย เอาจะไปไหน
ไปเที่ยว
ไปเที่ยวไหน
เที่ยวจริง
โอ้ ยาขี้ซิ่งยาขี้ซิ่งรถรถรถ น้องมาดา จะไปไหน มาดาสิไปได้นะ ยังกว่าผู้ใดเอา ไอ้ก้าวปีนเอาบักลำไยเอาแน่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 มีใครเห็นน้องมาดาไหมเอาเอา แอบมาทำอะไรเนี่ย แอบมาซักผ้า กินน้ำแน่
อื
กินน้ำแน่
ม
กินน้ำแน่ของพ่อของพ่อกินขนมก็ได้ปะกินแน่
อืม
มีใครเห็นน้องมาดาไหมเอาเอาเอาเห็นแต่หลังเห็นแต่หลังไปได้เอาเจอแล้ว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 มาแอบอยู่นี่เอง เสียดนี่ยัง
สิแตก
มันที่แตกเนี่ยน่ะ เอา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  มันสิแตก
เอลไปซื้อด้วยน่ะ
กินเอาน้ำเย็นให้พ่อกิน
โอ้ยไม่กินขี้เดียด
อ่า ไม่
แอะขี้เดียดไม่กินแล้วเข้ามาเร็วๆ
เดียว
เข้ามาเข้ามา ลุกเร็วๆเร็วๆเร็วๆฝนมันตกนะเร็วๆเอา
พ่อ
เอามาแบ่งพ่อก่อนเอาเอามาแบ่งพ่อก่อนโอ้ยบ่กินอันนี้เยลลี่ของเด็กน้อย
ของผู้ใหญ่นะ
ของผู้ใหญ่แต่ ปูปูปูมันลอยเล่นน้ำแล้วเข้ามาเข้ามาฝนมันตกเนี่ย เห็นมั้ยเนี่ยฝนมันตกเนี่ย
เอาน้ำเอาน้ำแตงโมไหม
มีน้ำแตงโมด้วยเหรอ
มีน้ำแตงโมด้วย
ไหน
นี่ตังเอียเอ้ยตังเอีย
ของใครของพ่อ เอา น้องมาดาแอบพ่อมาเล่นน้ำอีกแล้ว
เอียเอีย
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เอียอยู่ใน
กินน้ำแหน่ กินน้ำแหน่ แซ่บบ่
อาบน้ำให้หน้าไปอาบ
จะเป่าลูกโป่งให้พ่อหนึ่งลูก เป่าอีกเป่าอีกเป่าลูกใหญ่ๆเด้อ เป่าอีกโอ้ เอา น้องมาดาทำอะไร
เอาจุดหนึ่งอีกหนึ่ง
เอาไปดับมันเฮ็ดหยังปัวปัวน้องมาดาเล่นน้ำเหมือดโอ่งแล้วมาตีมันเนี่ยเนี่ย
ยังบ่เหมือน
ยังบ่เหมือดแต่
เดี๋ยวไปเอาข้าว
โอ้ย โอ้ยขี้เดียดโอ้ยโอ้ยโอ้ย ขี้มูกด้วยนะไปหาฝามาเสร็จแม่โอ้ย มาดามาดานกนกนก เห็นบ่
เห็นลูกจับไปจับ
ไปจับไปจับไปจับเร็ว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  เอาน้ำเย็นให้พ่อกิน น้ำเย็นบ่ เอาเอาอย่าอย่าทุบอย่าทุบ
มีน้ำแกง
กดไลค์ให้น้องมาด่าในเร็ว
ปลาตัวใหญ่ให้น้องมาได้ด้วย
<laughs> เย็น
ดี
ลอยมาเล่นน้ำอีกแล้ว เป็นยัง